สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตดูภาพรวมความรักในเดือนกุมภาพันธ์กันนะ ชาวมังกรค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศี คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ที่มังกรก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะคะ ภาพรวมความรักในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวมังกรจะเป็นเช่นไร โอเค เรามาดูกันค่ะไพ่ใบแรก Clarity ความชัดเจน ความจริง เจตนารมณ์ และความซื่อสัตย์ Reject การปฏิเสธ Commitment Marriage Promise คำสัญญา การอำลาจากตอนจบทิ้งท้ายไว้เบื้องหลัง Past Life ชีวิตที่ผ่านมา คำอธิบายของไพ่มีในเรื่องของ Karmic Lesson บทเรียนแห่งกรรม และ Breaking Point ความรู้สึกที่ล้นหลาม พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรเหมือนกับว่ามีความรู้สึกมองเห็นความจริงบางอย่างนะคะ มีสิ่งที่จะถูกปฏิเสธถึงตอนจบแล้วถึงเวลาอำลาถึงเวลาจากไปแล้วนะคะ เพราะความรู้สึกนั้นเหมือนกับมาถึงจุดสิ้นสุดจุดแตกหักขีดจำกัดฟางเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ สิ้นสุดแห่งวิบากกรรม และสิ่งที่กำลังจะก่อเกิดขึ้นก็มีในเรื่องของ commitment แล้วก็การแต่งงานนะคะ เรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่ค่ะ ภาพรวมความรักในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวมังกร ไพ่ใบแรกห้าไม้เท้า ความสับสนวุ่นวายใจนะคะ เก้าถ้วย สถานการณ์สิ่งแวดล้อมตอนนี้เหมือนกับว่าลักษณะภายนอกนะคะ ดูเหมือนกับจะมีความอุดมสมบูรณ์และเพียบพร้อมนะคะ แต่ภายในนั้นมีความสับสน มีความกังวลใจที่ซ่อนเอาไว้ หกถ้วย ความคาดหวังคือการกลับบ้านหรือการฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่าง หกถ้วย พลังงานคนรักเก่าๆ คนที่มีประเด็นกัน ไพ่ The Emperor ค่ะ ไพ่ตัวตนนะคะ อดีตพื้นฐานชีวิต ไพ่ของชาวเมษ คนรักชาวมังกร คนคนนี้เป็นคนที่มีความ independent ในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจ มีความเป็นผู้นำสูง แต่หากตอนนี้ในใจเกิดความสับสนขึ้นมานะ King of Coin ค่ะ ราชาถือเหรียญ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ ทั้งเรื่องการงาน การเงินนะคะ ชีวิตโดยทั่วไปนั้นดี พื้นฐานดีเลยแหละนะคะ ชาวมังกร แต่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะ มีประเด็นความสับสนต่างๆ หากเป็นคนที่มีประเด็นกันนะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เคลียร์กันนะคะ หรือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั้นนะคะ ยังคงอยู่นะ เป็นเหมือนกับอะไรที่ไม่สามารถที่จะแปรเปลี่ยนไปได้เลยนะคะหกดาบเดี๋ยวจะมีการเดินทาง หากตอนนี้อยู่ใกล้กันจะมีการเดินทางออกจากกัน หากตอนนี้อยู่ไกลกัน มีเกณฑ์เนี่ยนะคะหกดาบหกถ้วย เขาจะเดินทางกลับบ้าน หรือเดินทางกลับไปยังสถานที่ที่เขารู้สึกผูกพันมากๆ สี่เหรียญเกิดความหึงหวง เกิดความหวงแหนกันนะคะ หนึ่งถ้วย ความรัก ความรักที่สุดแสนจะหวงแหน คนที่ไม่อยากไกลจากอีกต่อไปแล้ว ไม่อยากจะอยู่ห่างไกลกันอีกต่อไปนะคะ ไพ่คิงถือดาบ ลักษณะของเขาเป็นคนที่มีความเย็นชา เป็นคนที่ เข้าใจถึงความต้องการของตัวเอง คิงถือดาบกับไพ่ Clarity นี่ชัดเจนค่ะ เห็นเป้าหมายของตัวเองชัดเจนแล้ว รู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไร มีความรักแท้ยั่งยืนอยู่ตรงนี้ รักทางไกลนะ ชาวต่างชาติก็ได้นะคะ Emperor เนี่ยนะ คุณอาจจะมองเขาว่าเขาดูนิ่งๆไป ดูเย็นชา ดูไม่สนใจ แต่ที่แท้แล้วคนคนนี้นะคะ มีความรู้สึกบางอย่าง ที่ยังตอบคำถามตัวเองไม่ได้ มีทั้งความรักและความสับสน ไพ่บทสรุปเป็นห้าดาบ ความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง การไม่ลงรอยกัน คุณดูสิคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มีในเรื่องประเด็นของคำพูดนะคะ คำพูดที่พูดให้ อีกฝ่ายรู้สึกเสียใจ น้อยใจ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไพ่แต่ละใบจะสื่อสารอะไรกับชาวมังกรค่ะ ไพ่ห้าไม้เท้าอยากบอกอะไรค่ะ ห้าไม้เท้า สองไม้เท้า คนทางไกล คนที่รอคอยการติดต่อสื่อสาร คนที่อยากจะเดินทาง ความรักของชาวมังกรนี่คนรักอยู่ไกลกันนะคะ นะ หากคุณไม่ได้อยู่ไกล ก็เป็นตัวเขาน่ะ มีเกณฑ์จะได้ออกเดินทาง มีสิ่งที่เขาเฝ้ารอที่อยู่ทางไกล นะ เจ็ดไม้เท้า ความพยายาม โอ้ มีแต่เรื่องไม้เท้าออกมานะคะ ไม้เท้าคือ passion ความพยายาม สิบเหรียญค่ะ การเป็นครอบครัว ความรักนี้คุณจะได้สมหวังกับคนทางไกล ชาวต่างชาติ คนที่เขาตั้งหน้าตั้งตารอ นับวันรอที่จะได้เดินทางมาพบมาเจอกัน นะคะ เป็นความรักที่จะลงเอยด้วยดีด้วยนะ เก้าถ้วยค่ะ ในตอนนี้เหมือนกับว่าความรักที่คุณให้เขาไปเนี่ย อยู่ตำแหน่ง position ใกล้กันเลยนะคะ เก้าถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วย เป็นสิบถ้วยพอดีเลย คุณไปเติมเต็มใจเขา สิ่งที่เขาขาดหาย สิ่งที่เขาเคยสับสนมาตลอด สุดท้ายแล้วเนี่ยแหละค่ะ ความรักแท้เนี่ยเติมเต็มได้ทุกอย่าง เก้าถ้วยอยากบอกอะไร แปดถ้วย การ move on การเดินหันหลังออกจาก นี่ไง การปฏิเสธ การอำลาทิ้งท้ายไว้เบื้องหลังชาวมังกร คนรักของคุณเขากำลังจะ move on ออกจากสถานที่หรือสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับเขาในตอนนี้ค่ะ เป็นการ move on นะ แล้วเก้าถ้วยจริงๆแล้วก็คือเป็นไพ่ของความโสดนะคะ เหมือนจะ move on ออกจากสิ่งหนึ่งเพื่อเป็นอิสระปลดพันธนาการออกเนี่ย เราอิงตามหน้าไพ่ที่เปิดไกด์ไลน์ด้วยนะคะ เพราะไพ่ในฝั่งหนึ่งเนี่ย บอกว่าถึงเวลาอำลาจากแล้ว มีการปฏิเสธ การอำลาแล้วก็จุดแตกหัก แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับเป็นความชัดเจนและ commitment นะคะ past life เนี่ย ได้ทั้งนั้นนะคะ คนรักในอดีตชาติ หรือรูปแบบสิ่งใดเดิมๆ อะไรที่วนไปน่ะนะคะ แล้วแปดถ้วยก็คือการ move on การหันหลังจากมา เด็กถือเหรียญ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะก่อเกิดขึ้นใหม่ค่ะ เด็กถือเหรียญ การขอความรัก การสารภาพรัก ไม่ใช่รักที่เดินหันหลังออกไปแน่นอน หรือนะคะ มีเกณฑ์นะ อาจจะเป็นคนรักเก่าๆ คนที่มีประเด็นของคุณน่ะ นะ คนที่อยู่ห่างไกลกันในตอนนี้นะคะ สองดาบ การตัดสินใจเอาล่ะ สองดาบมาเหมือนจะมีสองทางเลือกเลย อีกคนหนึ่งอยู่ อีกคนหนึ่งไปอย่างนั้นได้นะคะ มีคนที่จะเดินหันหลังจากไป แล้วก็คนที่กำลังจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะ หกถ้วยอยากบอกอะไรค่ะ หกถ้วย หกไม้เท้า ชนะเลิศนะคะ ความสำเร็จต่างๆนะ หากคนรักของคุณรอคอยการเดินทางกลับบ้าน เขาจะได้กลับบ้านนะคะ จะได้รับความสำเร็จเนี่ยเป็นคู่กันเห็นไหม King of Swords กับ Queen of Swords คุณทั้งคู่เป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียวค่ะ มีสติปัญญามาก มีความฉลาด มีปรีชาชาญ คิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน มีทัศนคติตรงกันในหลายๆเรื่องเลยนะคะ มองไปยังเป้าหมายของชีวิตเดียวกันเนี่ย The Tower ไพ่ออกมาชัดเจนนะชาวมังกร นี่กำลังอ่านสองพลังงาน พลังงานที่กำลังจะสิ้นสุด The Tower และพลังงานที่กำลังจะได้ไปต่อ หกไม้เท้า แน่นอนชัดเจนค่ะ มีสิ่งที่พังลงไป และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ หวนคืนกลับนะคะ แล้วก็เหมือนจะเป็นพลังงานของคนที่หากมีการต้องการตัดจบกันไปนะนะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้จบได้จริงๆ กับพลังงานที่จะได้เริ่มต้นกับคนที่รอคอยนะคะ คนทางไกลก็จะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นจริงๆนะ พลังงานเป็นสองดาบจะต้องอ่านเป็นสองพลังงานเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาขยายเนี่ยแตกต่างกันชัดเจน นะ ตั้งแต่ไพ่สถานการณ์แล้วแปดถ้วยคือการหันหลังออกจากไปและการเริ่มต้นใหม่ มีพลังงานหนึ่งกำลังจะถูกปฏิเสธ อีกพลังงานหนึ่งกำลังจะก่อเกิด นะคะ ชัดเจนค่ะนะ คุณอยู่ คุณอยู่ฝั่งไหน พลังงานไหนนะคะ The Emperor อยากบอกอะไร Emperor Justice ไพ่ของชาวตุล การตัดสินใจหรือการทำในสิ่งที่ถูกต้อง โชคชะตาตัดสินนะคะ ไพ่โชคชะตาตัดสินนะและ The Emperor กับ Justice เนี่ย ไพ่ของชาวเมษและชาวตุลเนี่ยค่ะ ก็เป็นปัตตนิกันอยู่แล้วเนี่ย นะคะ ตัวตนของชาวเมษก็มีตุล เป็นปัตตนิ ชาวตุลก็มีชาวเมษเป็นปัตตนินะคะ Devil ไพ่ของชาวมังกร สิ้นสุดวิบากกรรมนะคะ ไพ่ของชาวมังกรก็ออกมาดูสิ โอ้ สามพลังงาน ใน ตัวตนในอดีตพื้นฐานชีวิต สิ้นสุดวิบากกรรมแล้วค่ะ Justice และ Devil นะ สิ้นสุด บางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นกับสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ และ Knight of Cup การสารภาพรัก การขอความรัก เขาตัดสินใจแล้ว คนคนนี้ตัดสินใจแล้วค่ะ เขาเลือกความรัก เขาเลือกคนที่เติมเต็มชีวิตเขาได้ คนทางไกล คนที่อยู่ไกลห่างกัน และจะมีการเดินจากออกมาจากสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่เหนี่ยวรั้งไว้ในตอนนี้ King of Coin อยากบอกอะไรค่ะ ราชาเหรียญ เด็กถือดาบ การตามสอดส่อง การตามส่องมองดู The High Priestess พลังงานที่ยังไม่เปิดเผยตัวตนนะคะ คนที่ยังไม่ได้มีสถานะอะไรกันชัดเจน คนที่อยู่ทางไกล อยู่ไกลกันมากๆเลย นะ มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ความรักที่ คนรักเขามองคุณไม่ออกเลยในตอนนี้ว่าคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน ดูคุณมีเสน่ห์ลึกลับนะคะ แล้วก็ มีความ ดึงดูดใจเขามากๆ คุณเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัส นะคะ สิบไม้เท้าค่ะ การทำงานหนัก อืม ตอนนี้ชาวมังกร มีคนที่เขาหมกมุ่นอยู่กับคุณมากๆเลยนะคะ ส่องคุณตลอด การส่องคุณคืองานของเขา ยิ่งเขาเห็นคุณ ยิ่งเขารู้สึกว่าคุณเข้าใกล้ยากมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งมีแรงดึงดูดใจกับเขามหาศาลน่ะ เป็นความเชื่อมโยงกัน ที่รู้สึกผูกพันเป็นพันธนาการร้อยลัดกันไว้ แกะออกไม่ได้เลยค่ะ หกดาบอยากบอกอะไรค่ะ หกดาบ การเดินทาง The Chariot เดินทางมาแน่ๆแล้ว ไพ่ของชาวกรกฎนะ ชาวมังกรรอเลยนะคะ มีคนไกลกำลังจะเดินทางมาหาคุณ The Fool เขาจะมา ในวันที่เขาเป็นอิสระจากทุกอย่าง The Fool ค่ะ Chariot และ The Fool การเดินทาง คุณเตรียมตัวได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ ตัวเขาจะไม่มีพันธะอะไรเลย ณ ขณะเวลาที่มาถึงตัวคุณ นะ ทุกอย่างจะเป็นอิสระ จะปลอดโปร่งและหนึ่งเหรียญการเริ่มต้นใหม่ แน่นอนค่ะ คนรักของชาวมังกรกำลังจะจบจากสิ่งเก่าๆ สิ่งที่เคยลับลวงพรางจะถูกเปิดออก สิ่งที่เคย เป็นวิบากกรรมทุกอย่างจะสิ้นสุดลง ไม่ว่าจะทำเช่นไร นะคะ ถึงเวลาจบแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องอำลาจากการปฏิเสธและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือ คอมมิตเมนต์ กับความสัมพันธ์ใหม่ ดูสิคะ หนึ่งเหรียญ การเริ่มต้นและโอกาส เนี่ยค่ะ คุณเป็นการเริ่มต้นที่ดีของเขา สี่เหรียญอยากบอกอะไรคะ สี่เหรียญ Queen of Cup อืม ราชินี โอ้ ราชินีถ้วยกับราชาถ้วย ความหวงแหน ความหึงหวง หวงแหนความสัมพันธ์นี้ คนรักของคุณเขาหวงแหนคุณมากนะคะ แต่มันจะมีสิ่งที่จบลง เนี่ย พลังงานออกมาชัดเจนเลยนะ ไพ่ King of Cup กับ Queen of Cup อยู่ในตำแหน่งที่เป็น คำแนะนำหรืออุปสรรคปัญหานะคะ แล้วไพ่ King of Swords กับ Queen of Swords เนี่ย มาอยู่ในตำแหน่งที่สถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วมีการสิ้นสุดลง คนรักของคุณนะคะ เขากำลังจะจบจาก บางสิ่ง บางคน บางสถานการณ์ แล้วจบแบบราบคาบเลย พลังงานนี้เป็นคู่กัน เพราะเขาออกมาข้างกัน นี่ออกมาข้างกันจริง แต่ว่าเป็นไพ่ขยาย ดูเหมือนจะไม่ได้สำคัญอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ เตรียมตัวเริ่มต้นใหม่ค่ะ นะ The World แน่นอนค่ะ จากคนไกลจะมาอยู่ใกล้กัน ความรักความปรารถนาอันแรงกล้านี่แหละค่ะ จะดึงคุณทั้งคู่กลับมาสู่กันและกันนะคะ นี่คือรักที่จะได้สมหวังคือรักทางไกล คนที่อยู่ไกลห่าง คนที่กำลังจะอำลา คนที่กำลังจะจบ นั่นก็คือคนที่ ทะเลาะกันบ่อยๆ มีคำพูดรุนแรงใส่กัน ไม่มีความเคารพให้เกียรติกันนะ แล้วจากนี้เนี่ย จากที่อยู่ใกล้เนี่ย จะไกลห่างออกไปค่ะ หนึ่งถ้วยอยากบอกอะไรคะ หนึ่งถ้วย เด็กถือถ้วย การขอโทษ การขออภัย แปดเหรียญ การสานต่อความสัมพันธ์ และสามดาบเนี่ย ไพ่ที่ดีออกมาขยาย แล้วก็มีไพ่ไม่ดีแทรกเข้ามานะ แปลว่าจะมีสถานการณ์คนที่จบนะ ชาวมังกร ถ้าคุณมีสถานการณ์ที่จบจากคนรักของคุณนั้นจบจริงๆ เขาอาจจะได้ไปเรื่องความสัมพันธ์ใหม่หรือตัวคุณก็ได้นะคะ เพราะมีเรื่องของความเสียใจที่แทรกซ้อนเข้ามา และความสัมพันธ์ที่กำลังจะได้สานต่อ นะ ชัดเจนแล้วนะนะคะ ว่าจะเป็นการเริ่มต้นนะคะ เพราะมีสิ่งที่พังลงนะคะ หากจะเป็นสถานการณ์ของคนเก่าๆ คนที่มีประเด็นมีปัญหากันแล้วอยู่ไกลกันในระยะนี้เดี๋ยวจะได้มาใกล้กันนะคะ แต่มีเรื่องของการปฏิเสธบางอย่าง ซึ่งมองว่านี่แหละค่ะคือการตัดสินใจทางเดินที่ถูกต้องที่สุด เลือกทางเดินที่ใช่สำหรับตัวเองมากที่สุด King of Swords อยากบอกอะไรค่ะ สองถ้วยรักแท้ คนรักของคุณเขามองว่าเขาเจอแล้ว คนที่เป็นรักแท้ของเขา The Sun คนที่เป็นความสุขใจของเขาหนึ่งเดียวเขารักคุณมากๆเลย The Moon โอ้โห พระจันทร์และพระอาทิตย์มาคู่กัน คุณเป็นความสุขของเขา เขาจะทุกข์หรือเขาจะสุขก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณ คุณมีอำนาจต่อใจคนรักคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้คนรักของคุณมีสภาวะของความแปรปรวนในเรื่องของอารมณ์เนี่ย The Sun และ The Moon เขาเหมือนกับเขาไม่สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ ไม่มีอะไรสมเหตุสมผลเลยนะคะ ตั้งแต่ที่เขาอยู่ไกลกับคุณหรือเขามีปัญหาอะไรกันกับคุณเนี่ยแหละ นะ เขาอยากเดินทางมาหาคุณค่ะ ห้าดาบอยากบอกอะไร ห้าดาบ Queen of Wands การทำงาน พลังงานของชาวมังกรเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนหน้าตาดี ตอนนี้คุณโฟกัสกับงานเต็มที่นะคะ แล้วก็การพักผ่อน การดูแลตัวเอง เหมือนคุณจะรู้รู้สึกของคุณได้เองว่า อย่างไรอย่างไรแล้ว เป็นคู่กันแล้วก็ย่อมไม่แคล้วกัน คุณจึงดึงพลังงานกลับมาที่ตัวเอง ทำงานพักผ่อนนอนหลับอย่างสบายใจและ The Empress ค่ะ ใช่เลย แล้วก็เป็นคู่กับเขาแหละ Emperor เนี่ย คู่กันแล้วไม่แคล้วกันจริงๆนะคะ พลังงานที่จะสมหวังคือคนที่อยู่ทางไกลนะคะ คนไกลห่างนะ แล้วก็จะมีสถานการณ์ที่จบลงได้ทางฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะมีสถานการณ์ที่จบลง ผ่านการรอคอยมาเนิ่นนานใต้สำรับแฮงแมนค่ะ และหกเหรียญ การให้และรับนะคะ จากนี้ไปเดี๋ยวคุณจะได้กลับคืน สองเหรียญ สองเหรียญมาขยายต่อเลยนะคะ อะไรที่คุณเคยช่วยเหลือเขาไป หรือสิ่งใดที่คุณเคยให้แล้วคุณยังไม่ได้รับ จากนี้ไปกำลังจะวนกลับคืนค่ะ คุณกำลังจะได้รับทุกอย่างที่คู่ควรที่เหมาะสมกับคุณนะคะ จะเกิดคอมมิตเมนต์กับรักทางไกลคนที่มีศีลเสมอกัน จะเกิดสถานการณ์ที่จบลงของฝั่งหนึ่ง คือการ move on ออกจากชีวิตเก่าๆ แล้วมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เรามาดูไพ่ Moon Oracle กัน ไพ่ Moon Oracle อยากบอกอะไรกับชาวมังกรค่ะ ดูภาพใหญ่ Look at the bigger picture ยังไม่มีกำหนดอะไรที่ชัดเจน Nothing is yet in stone และเชื่อในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หากมีชาวมังกรที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เขาจะทำแบบนั้นจริงๆไหมนะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณจริงหรือเปล่า ขอให้คุณเชื่อนะคะ ใต้สำรับจุดสุดยอดอันร้อนแรงกำลังใกล้เข้ามา และนี่ไง วงจรโรแมนติกครั้งใหม่กำลังเริ่มขึ้นนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นวางใจในจักรวาล แล้วก็ไว้วางใจในความรักของคุณ ตัวคุณนั้นน่ะมีความเพียบพร้อมทุกอย่าง The Empress นะคะ คนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง มีพลังงานความเป็นแม่เนี่ยค่ะเข้าอกเข้าใจกัน คุณเจอคู่แต่ว่าในระยะหนึ่งอาจจะมีการรอคอยที่ผ่านมาคุณอาจจะกำลังรอให้เขาเคลียร์ทุกอย่างได้ ให้ทุกอย่างมันชัดเจนนะคะ ก็จะทำได้ เพราะคุณคือความรักคือความสุข คุณคือโลกทั้งใบของเขานะคะ ออกมาทั้งพระจันทร์พระอาทิตย์นะสองถ้วยความรักแท้หนึ่งถ้วย รักที่ไร้เงื่อนไขค่ะนะคะ ก็เป็นความรักที่จะสมหวังนะคะ รักทางไกลนะ สมหวังแน่นอนนะคะ แล้วหากคุณรออะไรบางอย่างอยู่ที่อยากให้มันสิ้นสุดลงสักที เขาจะทำเพื่อคุณในเร็วๆนี้เลยค่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ พลังงานความรักของชาวมังกรที่ขึ้นมานะคะ คนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ แล้วเรามาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ